มีคำถามสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็แอบกังวลนิดนึงเรื่องจะต้องไปอยู่หอที่มหิดล
อ่าใช่ค่ะ
อันนี้ถามพี่วิเวียนนะคะว่า
อ่า
เนี่ยกังวลมากเลยว่าถ้าสอบติดมหิดลแล้วเนี่ยจะต้องมาอยู่หอพักเนี่ยจะอันตรายไหมคุณแม่เป็นห่วงอะไรแบบนี้ค่ะ พี่วิเวียนแนะนำยังไงดีคะ
อันนี้ต้องอธิบายก่อนนะว่าหอพักมหิดลเนี่ยดีมาก ดีมากที่นี้คือดีด้านความปลอดภัย
ค่ะ
คือ น้องจะอยู่ในโรงเรียนตลอดเวลานะเพราะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสบายใจได้ว่าโรงเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ปลอดภัย คือหลังจากส่งน้องเสร็จแล้วเนี่ยน้องจะไม่มีสิทธิ์ออกจากโรงเรียนได้อีกเลย ประตูจะปิดตลอดเวลาจนกว่าคุณพ่อคุณแม่จะมารับนั่นหมายความว่าในหอพักเนี่ยปลอดภัยมียามดูแลนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีคนคอยควบคุมเวลาว่าน้องจะต้องตื่นเพื่อมาเรียนหนังสือ จะอยู่หอพักแอบนอนอุตุอยู่ในห้องไม่ได้ โดดเรียนไม่ได้ เพราะจะมีคนไล่ให้น้องลง แล้วก็มีการปิดหอ โอเคไหมเพราะฉะนั้นค่อนข้างที่พี่ค่อนข้างการันตีว่าหอพักมหิดลเนี่ยเป็นหอพักที่มีระบบการเรียนดีมาก คือเหมาะสำหรับน้องที่คิดว่าถ้าต้องมาอยู่เป็นเด็กต่างจังหวัด และต้องมาเรียนในกรุงเทพ การอยู่หอพักมหิดลเนี่ยดีกว่าการเช่าหอพักเองอย่างแน่นอน โอเคไหมสำหรับน้องต่างจังหวัดนะคะ อันนี้บอกสาขาเลยว่าถ้าเด็กต่างจังหวัดเนี่ยพี่แนะนำเลยนะว่าถ้าอยู่ต่างจังหวัด แล้วถ้าเทียบความพร้อมเช่นคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เป็นอัครมหาเศรษฐีมีคอนโดกลางกรุงบนถนนปทุมวันอย่างเงี้ยนะคะหอพักมหิดลเป็นทางเลือกหนึ่งซึ่งดีมาก
ค่ะ อืมอ่า ค่ะ
นะแต่เช่นเดียวกันน้องในเมื่อมีด้านดีก็มีด้านเสีย คือหอพักมหิดลเนี่ยค่ะมันดีในเชิงของการศึกษา แต่มันไม่ใช่โรงแรม5ดาว โอเคไหมอันนี้พี่ต้องบอกน้องก่อนเลยเพราะว่า
อือหือ
มันจะมีคือพี่เข้าใจนะเด็กบางคนเนี่ย เกิดมาเนี่ยคือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีช้อนทองมาประเคนให้เลยนะคะกินอาหารเสริมผ่านช้อนทองคำอย่างน้องเทมลูกพี่แท็บเนี่ย
ค่ะ อ่า
เด็กทองคำน้องพระสังกระจายตัวน้อย
<laughs> โอเคเป็นการทด
คือเปิดแอร์ทั้งวัน คือไม่เคยนอนไม่มีพัดลมนะคะมีคนดูแลตลอดเสิร์ฟข้าวเสิร์ฟน้ำพร้อมนะคะโอ้เอาใจทุกรูปแบบนะไปรับไปส่งคุณพ่อคุณแม่ขับรถส่งตลอดอย่างเงี้ยนะคะจะไปมหิดลขอให้คิดให้หนัก นะคะเพราะว่า มันก็จะไม่ค่อยที่แบบว่าสะดวกสบายนักนะคะถ้าสมมติเคยชินว่าต้องกอดคุณแม่ทุกวันเลยอย่างพี่เงี้ยพี่เป็นคนเคยชินพี่เนี่ยรักคุณแม่มากกอดแม่ทุกวัน พี่ไปอยู่มหิดลไม่ได้น้องเพราะว่าพี่ชินกับการที่ว่าต้องอยู่กับคุณแม่งั้นถ้าเกิดไม่อยู่ที่บ้านพี่แล้วพี่จะเศร้าโศกเสียใจหรือน้องบางคนเคยชินว่าที่บ้านค่ะมีสปาส่วนตัวนะคะกลับบ้านต้องแช่จากุชชี่อาบน้ำขัดถู2 ชั่วโมงเงี้ยน้องถ้าน้องไปมหิดลเนี่ยต้องคิดแล้วนะว่า ห้องน้ำรวมนะคะมีม่านกั้นเฉยๆนะคะไม่มีจากุชชี่เหมือนที่บ้านนะคะอันนี้ก็ต้องคิดหนักนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้พี่อยากให้น้องดูความเหมาะสมก็แล้วกันคือถ้าเกิดเคยชินกับความสุขสบายมากเนี่ยเวทน้ำหนักนิดนึงระหว่างมหิดลกับเตรียมนะคะว่ามันใช่ไลฟ์สไตล์ของเราหรือเปล่าแต่ถ้าดีที่สุดสำหรับพี่นะน้องต่างจังหวัดที่ต้องมาอยู่ในกรุงเทพเงี้ยหอพักมหิดลถือว่าปลอดภัยแล้วก็ดีมากๆประมาณนี้ก็แล้วกัน
ค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่วิเวียนแล้วก็พี่ๆทุกท่านนะคะแล้วก็ก่อนจากกันในวันนี้ค่ะอยากจะรบกวนพี่ๆอาจารย์ทั้ง3ท่านช่วยอวยพรน้องๆหน่อยค่ะเดี๋ยวเริ่มที่พี่โหน่งเลยละกันค่ะ
ค่ะ อืม พอดีเมื่อกี้เห็นตอน VTR ก่อนรุ่นพี่มหิดลขึ้นมา มันมีคำหนึ่งคือเปลี่ยนจากผู้รับไปเป็นผู้ให้
ค่ะ
นะเปลี่ยนจากผู้รับไปเป็นผู้ให้ จริง ๆ แล้วงานวันนี้เนี่ย พี่ๆอยากจะจัดให้พวกเราแบบที่ พี่อยากจะให้ เรียบง่ายนะ วิธีคิดคือเรียบง่าย คือ อยากให้ก็จัดไม่อย่าไปคิดอะไรซับซ้อน แต่พอพี่ๆเนี่ยอยากจัดงานนี้ให้พวกเราแล้วเนี่ย ก็มีน้อง หลายรูปแบบ แบบหนึ่งก็คือตอนนี้ทำยังไงก็ได้ที่ให้เอาเข้าตัวเราคือติดทำให้ติด หรือก็มีน้องอีกเยอะที่คิดยังไงคิดว่าทำยังไงก็ได้เนี่ย ที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่ดีใจ หรือเราอีกหน่อยเนี่ยอยากจะเข้าไปเป็นนักวิจัยแล้ว อยากจะไปมีส่วนช่วยเหลือสังคมใช่ไหม คือ ประเทศเราตอนนี้เนี่ย มีโอกาสเสี่ยง ในการเข้าสู่กลียุคสูงมาก คุณพ่อคุณแม่คงเข้าใจนะครับ คือประเทศเราตอนนี้มีโอกาสเสี่ยงเข้าสู่กลียุค ถ้ามันเข้าสู่กลียุคเนี่ยแปลว่า แม้ว่าเราจะเป็นคนในฐานะไหนในสังคมก็ตามเนี่ย เราก็จะอยู่ในที่ที่ มันไม่ดี อันตรายไม่ปลอดภัย แล้วก็แข่งแย่งทุกอย่างซึ่งกันและกันเนี่ย แล้วถ้าถามว่าจะให้ใครเนี่ยอีก5 ปี 10 ปีข้างหน้าเนี่ยไปทำให้สังคมนี้มันดีขึ้นน่ะ มันก็ต้องเริ่มจากคนรุ่นใหม่คือพวกเราถูกปะ คือเรามีหน้าที่ที่จะไปให้คนอื่นเนี่ยไม่ได้เพราะว่า เป็นอุดมการณ์บ้าบอนะว่าเราต้องไปให้คนอื่น แต่เราเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการทำให้สังคมทั้งหมดที่นี่เนี่ย มันดีขึ้น แล้วก็ตัวเราเองอีกหน่อยแต่งงานมีลูกมีหลานเนี่ยเขาก็จะได้อยู่ในสังคมที่ดีต่อไปไง อันนี้คือสิ่งที่พี่อยากให้น้องๆเนี่ยเปลี่ยนได้แล้ว คือ เลิกคิดแต่ตัวเองอย่างเดียว แล้วพี่ขอให้ความเชื่อมั่นเลยนะว่า ถ้าเกิดว่าเราคิดถึงคนอื่นแล้วก็ทำเพื่อคนอื่นมากๆเนี่ย เราจะเริ่มเห็นว่าเงินเนี่ยไม่ใช่เป้าหมาย เงินเนี่ยไม่ใช่เป้าหมายครับ เงินเป็นปัจจัย เงินเป็นเพียงแค่ปัจจัยนะในชีวิตอนาคตของพวกเรานะแล้วชีวิตเราเนี่ยก็จะมีความสุขมากขึ้น ไม่ว่าตอนนี้นะครับ หรืออนาคตข้างหน้าเนี่ยพวกเราจะติดหรือไม่ติดเตรียมนะ หรือติดหรือไม่ติดมหิดลเนี่ยไม่มีผล ถ้าเกิดว่าเราคิดที่จะเริ่มให้คนอื่นนะครับนะเริ่มจากให้คุณพ่อคุณแม่ให้ท่านดีใจที่เราเป็น ลูกที่ดีนะครับ ลูกที่ดีเริ่มควบคุมตัวเองได้เนี่ยพี่ว่าพอละโอเคนะเพราะนั้นพี่ฝากว่า เปลี่ยนจากผู้รับเนี่ยเป็นผู้ให้ได้แล้วนะครับ แล้วรอยต่อของม.3 ขึ้นม.4 ของพวกเราเนี่ยมันจะเป็นรอยต่อที่มีค่าที่สุดเลยนะ อันนี้ฝากไว้ครับ
ค่ะ
ขอบคุณพี่โหน่งมากค่ะ
ขอบคุณพี่โหน่งนะคะ เดี๋ยวต่อไปให้พี่วิเวียนฝากถึงน้องๆเป็นคนต่อไปเลยค่ะ
ฝากของน้องๆเนาะสำหรับพี่นะคะพี่ขออนุญาตใช้สไลด์เดิมๆเหมือนทุกๆปีนะ หลายคนรู้จักขอสไลด์นิดนึงค่ะ นะ ก็คือว่าพี่บอกก่อนเนาะว่าพี่ไม่ใช่ผู้วิเศษมาจากไหนไม่ใช่เทวดานะเพราะพี่ไม่มีอำนาจ อำเวทมนต์ใดๆที่จะอวยพรให้น้องสอบติดมหิดลได้นะแต่สิ่งหนึ่งคือพี่นำบุญอันนึงมาฝากน้องนะคะข้อความนี้นำมาจาก ทศชาติชาดกตอนพระมหาชนกเป็นคำกล่าวซึ่งในขณะที่พระมหาชนกเนี่ยว่ายอยู่ในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ แล้วมีมนางมณีเมขลาเนี่ยถามลงมาว่านี่ใครเมื่อแลไม่เห็นฝั่งยังอุตส่าห์พยายามว่ายอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรท่านรู้อำนาจประโยชน์อะไรจึงพยายามว่ายอยู่อย่างนี้หนักหนานะคะพระมหาชนกเนี่ยตรัสกลับว่าดูกรเทวดาเราไต่ตองเห็นปฏิปทาแห่งโลกและอานิสงส์แห่งความเพียรเพราะฉะนั้นถึงมองไม่เห็นฝั่งเราก็ต้องพยายามว่ายอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรนะคะสิ่งนี้สะท้อนให้เห็นถึงจิตใจนะคะอันนี้จริงๆแล้วบทประพันธ์นี้ถูกประพันธ์นะคะแปลโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านต้องการจะสื่อถึงว่าคนไทยเราเนี่ยต้องมีจิตใจที่มั่นคงและมีความพยายาม แม้ว่าสภาวะทุกวันนี้พี่โหน่งบอกว่าประเทศไทยอ่ะเหมือนมองไม่เห็นฝั่ง นะคะพี่โหน่งพยายามให้แนวคิดว่าเราต้องเปลี่ยนนะต้องพยายามเปลี่ยนนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากคือความพยายามน้องคือเมื่อเราเปลี่ยนแล้วอ่ะสิ่งที่ต้องตามมาคือเราต้องพยายามที่จะทำให้ความพยายามนั้นเป็นจริง นะคะไม่ว่าเราจะพยายามทำให้สังคมดีขึ้นหรือพยายามให้เราสอบเตรียมได้ขึ้นพยายามให้เราเป็นผู้ให้ต้องพยายามเนาะเพราะความพยายามนั้นถึงเป็นสัจจริงแห่งสัจธรรมของโลกใบนี้นะคะพี่อยากให้น้องๆของพี่เป็นพระมหาชนกตัวน้อยเนาะแม้จะไม่เห็นฝั่งนะวันนี้ดูทะเลความรู้กว้างใหญ่เหลือเกินแต่พี่เชื่อว่าน้องสามารถว่ายและฝ่ามันไปได้นะคะแล้ววันหนึ่งนะคะเทวดาบนชั้นฟ้าจะอำนวยอวยชัยให้น้องและช่วยให้น้องประสบความสำเร็จขอทุกคนโชคดีค่ะ
ขอบคุณคะ
ขอบคุณพี่วิเวียน่ค่ะ
สุดท้าย สุดท้ายค่ะพี่ท้าฝากอะไรถึงน้องๆดีค่ะ
ค่ะ
ก็ พี่โหน่งฝากเปลี่ยนจากผู้รับเป็นผู้ให้ นะครับทำเพื่อสังคมทำเพื่อคนอื่นนะครับส่วนพี่เวียนฝากเรื่อง ความพยายามเนาะจำหลักการพวกนี้ไว้นะครับอันนี้ดีมากๆนะพี่ว่าดีกว่าวิชาการอีกรู้ป่ะเพราะมันสามารถใช้ได้จน เราจนทำงานเลยอ่ะ พี่บอกให้มันนะครับมันสามารถใช้ได้จนอายุเราจนสิ้นเลยอ่ะนะครับสามารถใช้ได้ตลอดนะครับคราวนี้สิ่งที่พี่อยากจะฝากนะครับ พี่อยากจะฝาก เรื่องสมการความสุขแล้วกันเนาะถ้าคนที่มางานอีเวนต์เปลี่ยนเมื่อตอนต้นปีนะครับบางคนอาจจะเคยมาแล้วอาจจะเคยได้ยินพี่พูดเนาะพี่ก็อาจจะเอาตรงนี้มาพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าพี่เห็นพวกเราแล้วบางครั้งพวกเราอาจจะสงสัยว่าพวกเราเครียดอยู่เงี้ย เครียดแล้วมีความสุขไหม ต้องคิดเหมือนกันนะทำอยู่แล้วมีความสุขหรือเปล่าเนี่ยถ้าทำแล้วไม่มีความสุขจะทำทำไมใช่ป่ะเพราะฉะนั้นจะทำไงให้เรามีความสุขประเด็นของความสุขเนี่ยจริงๆแล้วพี่เคยยกขึ้นมาว่าสมการความสุขเนี่ยมันเท่ากับความสำเร็จหารด้วยความคาดหวัง คิดดูดีๆนะ ทุกคนถามว่าจะมีความสุขตอนไหนก็คือเราสอบติดมหิดล ใช่ป่ะเฮ้ยนี่คือความสำเร็จไงสิ่งที่เราต้องการคือเราอยากจะติดมหิดลแต่ประเด็นก็คือว่าพวกเราไม่เคยคิดเลยว่าแล้วไอ้ตัวความคาดหวังเนี่ยมันคือตัวที่บั่นทอนนะ บางคนเนี่ยที่ไม่ติดมหิดลหรือว่าตั้งใจอยู่เนี่ยนะครับสิ่งที่มันกำลังทำให้เรา lost focus ไปเนี่ยก็คือไอ้ความคาดหวังนี่แหละคือแทนที่เราจะมาโฟกัสว่าการจะสำเร็จได้ด้วยติดมหิดลเนี่ยคือต้องมาพยายามอย่างที่พี่เวียนบอกนะครับตั้งใจอ่านหนังสือนะครับแต่กลับมานั่งคิดว่าเอ๊ะเราจะติดไหมเราจะติดไหมอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้ไม่ประโยชน์เลยนะครับแล้วถ้าเราเข้าใจสมการตัวนี้ดีๆนะความสุขเท่ากับความสำเร็จหารความคาดหวังแสดงว่าถ้าเราอยากจะมีความสุขมากๆตัวหารต้อง น้อยๆถูกปะความคาดหวังน้อยสุดก็คือศูนย์ความคาดหวังเป็นศูนย์แสดงว่าความสุขจะเป็น infinity นะครับแสดงว่าความหมายคืออะไรรู้ป่ะความหมายคือให้เราเน้นทำครับทำที่เหตุให้เยอะๆแล้วให้ปล่อยวางผลสิ่งที่เกิดขึ้นอย่าไปคาดหวังมันนะแต่ทำให้เต็มที่แล้วพี่เชื่อว่าไม่ว่าเราจะติดหรือจะไม่ติดน้องจะได้รับความสุขนั้นไปแล้วนะครับนะก็ฝากสมการความสุขให้กับน้องๆแล้วก็ขอให้น้องๆทุกคนนะครับจงประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขกันทุกคนนะครับ
เอาละค่ะก็ครบถ้วนกันไปแล้วเนอะทั้ง3ท่านแต่ว่าก่อนเราจะจากลากันในวันนี้พี่เฟยว่าเรามาถ่ายรูปร่วมกันเพื่อเป็นสักขีพยานในงานวันนี้หน่อยดีกว่า
ค่ะ อ๋อใช่ค่ะ แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะคะสำหรับน้องๆที่มาวันนี้เนี่ยปูทางฝันสู่วันเข้ามหิดลปีที่ 4 แล้วเนี่ยยังมีงานต่อเนื่องนะคะที่ On Demand และ A Level เนี่ยอยากจะจัดให้น้องๆทุกคนนะคะ ก็คืองานติวโค้งสุดท้ายเข้ามหิดลนะคะ เข้า MWIT โดยจะมี 2 รอบค่ะ รอบที่1เนี่ยเราจะจัดช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2556 นะคะ แล้วก็รอบที่ 2 ช่วงเดือนมกราคมปี 2557 ค่ะ น้องๆ และผู้ปกครองทุกท่านสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์แล้วก็ Facebook ของ On Demand และ A Level ทุกๆเพจได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวขอเชิญอาจารย์ถ่ายรูปร่วมกับน้องๆ
ค่ะเดี๋ยว
แล้วก็ศิษย์เก่าด้วย
ได้ค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกับศิษย์เก่าก่อนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวถ่ายกับรุ่นพี่ก่อนเนาะ น้องๆอย่าเพิ่งกลับนะคะตอนนี้เก็บของก่อนเนอะเดี๋ยวเราลุกขึ้นมาถ่ายรูปกันนะคะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะขอถ่ายรูปร่วมกับอาจารย์ทุกท่านเป็นที่ระลึกนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะใบประเมินนะคะลูกติ๊กใบประเมินนะคะติชมชอบไม่ชอบยังไงเขียนบอกกันนะคะ
มีมูลค่าเท่าไหร่มีมูลค่าเท่าไหร่
300 บาทนะคะไว้สำหรับในการใช้เป็นส่วนลดของ On Demand หรือ A Level นะคะ
ทุกๆคอร์สเลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเชิญอาจารย์ถ่ายรูปร่วมกับน้องๆด้วยนะคะ
ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์จะเข้าไปแทรกซึม ต้อง
น้องๆหลบหลบนิดนึงลูกหลบนิด
ยืน เดี๋ยวน้องเก็บของแล้วเดี๋ยวหนูยืนกันนิดนึงนะคะ
ค่ะยืนค่ะ
น้องยืนขึ้นนิดนึงนะคะ
รบกวนยืนขึ้นนิดนึงค่ะยืนขึ้นเลยเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกับอาจารย์นะคะ
น้องยืนขึ้นเลยลูกลุกขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะเข้าไปแทรกซึมกับน้องๆนะคะ
เซตหน้าเซตผมกันด้วยนะจ๊ะใคร
ค่ะ
หยิบชีตขึ้นมานะลูกแฟ้มเอกสารแฟ้มเอกสาร
หยิบชีทหยิบแฟ้มขึ้นมาอย่าเพิ่งเก็บแฟ้มนะคะอย่าเพิ่งเก็บแฟ้ม
แถวหน้ารบกวนนั่ง
แถวหน้าที่ไม่ได้อยู่
บน slope นะคะรบกวนนั่งนิดนึงค่ะจะได้ไม่บังเพื่อน
โอเค นั่งนิดนึงนะคะ
ไหวไหมนะ
เอาละค่ะเตรียมแฟ้มเลยเนาะ ถือว่าให้รูปนี้เป็นสักขีพยานร่วมกันนะคะว่าน้องๆทุกคนในที่นี้จะเปลี่ยนตัวเองนะคะแล้วก็มามุ่งมั่นเข้า MWIT นะคะเพื่อที่จะได้เป็น ศิษย์ใหม่ของ
เปลี่ยน
MWIT ในปีหน้าเนอะ
ใช่แล้วเผื่อว่าเราจะได้เปลี่ยนจากผู้รับมาเป็นผู้ให้ในวันนี้กันนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวขอเวลาจัดพ็อปนิดนึงนะคะโอเค
คุณพ่อคุณแม่สามารถร่วมถ่ายรูปได้นะคะ
ค่ะคุณพ่อคุณแม่ขยับมาใกล้ๆได้ ด้านหลังด้านหลังพร้อมยังลูกด้านหลังขอเสียงหน่อยเฮ้พร้อมยังพร้อมยังพร้อมแล้วชูแฟ้มหน่อยเร็ว
เดี๋ยวเหลือพี่วิเวียนนะคะตอนนี้พี่วิเวียนยังไม่เซ็ตนะคะโอเค
โอเคค่ะเดี๋ยวพร้อมนะคะ รอสัญญา
เดี๋ยวชูแฟ้มนะคะ
ตากล้องเดี๋ยวพี่ตากล้องให้สัญญาณนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวดูมุมก่อนเห็นครบทุกคนหรือเปล่า
คุณพ่อคุณแม่ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราคุณอาจารย์เรายังไม่รีบกราบเดี๋ยวอาจารย์เราแจกลายเซ็นเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่มาขอถ่ายเดี่ยวๆได้เลยนะคะถ่ายรูปคู่
โอเคแต่วันนี้เราอยากเก็บภาพบรรยากาศเนาะว่าวันนี้ทุกคนมากัน
เนาะ ได้ทุกคน โอเคค่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวชูแฟ้มเลยนะคะ
อุ่นหนาฝาข้างพร้อม พี่เฟย์ให้สัญญาเลยค่ะพี่เฟย์
ชูแฟ้มเนอะแล้วก็1 2 3เฮ้ เวลาเราเฮ่เนี่ยเราจะมีความสุขออกมาจากรูปนะคะ
เอาอีกรอบเอาอีกรอบ1 2 3
2 3 เฮ้
โอเค
แอคที่ 2นะคะ
ขออีกแอคหนึ่งขออีกแอคหนึ่งขออีกแอคหนึ่ง
เอาเป็นท่านี้ละกัน
ชูกำปั้นชูกำปั้น
ฮึกเหิมฮึกเหิม
ฮึกเหิมหน่อยเอามือขวาลูกมือขวา เอานะพร้อมนะพร้อมนะ1 2 3เฮ
เฮ้
้
โอเคนะคะ เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวเราจะเก็บอย่าเพิ่งเดี๋ยวเราจะเก็บเสียงด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวให้ทุกคนพร้อมกันว่า M with เฮ
นะคะเอาพร้อมนะพร้อมนะหนึ่ง
สองสาม
สอง สาม M with
M with เฮ
Hey
ไอทีนึงเดี๋ยวพี่ไม่นำแล้วนะ เดี๋ยวพวกเราพูดกันเองนะ
หนึ่งสองสาม โอเค
โอเค
เยี่ยมมากเลยขอเสียงปรบมือให้ทุกคนด้วยค่ะ
เรียบร้อย ทุกเก่งมากเลยค่ะ เอาละค่ะ
เอ
เดี๋ยวพี่สตาฟแจ้งว่าส่งใบ reference แล้วนะคะ ให้รับของที่ระลึกด้านหน้าได้เลยนะคะ ใบประเมินนะคะ อย่าลืมนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราหน่อยนะคะ งานวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดผู้สนับสนุนหลักของเรานะคะ อาคารสยามกิจค่ะ
ค่ะขนมปังเลอแปงขนมปังอร่อยหลากรสชาตินะคะ
ใช่ค่ะและเครื่องดื่มอร่อยๆบำรุงสุขภาพจาก Beauty Drink ค่ะ
ขอบคุณน้องๆคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองแล้วก็แขกรับเชิญทุกท่านและที่สำคัญขาดไม่ได้ค่ะทีมงานผู้น่ารักและมากความสามารถของ
ใช่ค่ะ
On Demand และ A Level ทุกท่านค่ะ
ใช่ค่ะน้องๆ คนไหนอยากได้ลายเซ็นนะคะ อาจารย์อยู่ด้านหน้าแล้วนะคะ มาต่อคิวได้เลยนะคะ อยากให้พี่โหน่งไปแทพี่วิเวียนก็ลูบหัวเป็นสิริมงคลก็ได้นะคะ
แหมอันนั้นก็ออกไสยศาสตร์ไปค่ะอันนี้แค่แบบเหมือนเจออาจารย์ในดวงใจเนาะ
โอเค ค่ะ แล้วเดี๋ยวไว้เรามาพบกันใหม่กับงานครั้งหน้านะคะ
อยากรู้ว่างานครั้งหน้ามีรายละเอียดหรือว่าเคล็ดลับดีๆอะไรบ้างนะคะอย่าลืมติดตามผ่าน Facebook แล้วก็เว็บไซต์ของ On Demand และ A Level ด้วยกันนะคะ
ใช่ค่ะ งั้นวันนี้เราสองคนต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ฮัลโหล สำหรับการส่งคืนใบประเมินนะคะรบกวนเข้าแถวด้านหน้าค่ะแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่แจกคูปองนะคะ gift voucher 300 บาทนะคะรบกวนเข้าแถวนะคะ
ใช่ค่ะ
ได้รับ gift voucher ไปแล้วนะคะรบกวนน้องๆและผู้ปกครองทุกท่านอ่านรายละเอียดในการใช้งานให้ครบถ้วนนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่พลาดในการรับสิทธิพิเศษดีๆแบบนี้จาก On Demand และ A Level ด้วยนะคะ
Well, now that Marty Bum, I've seen your frown and it's like looking down the barrel Of a gun and it goes off. And out come all these words.
ตากล้องคะตากล้องฝ่ายถ่ายภาพค่ะ รบกวนเชิญที่หน้าเวทีด้วยค่ะ
Much prefers one that's
ฝ่ายภาพนิ่งค่ะ ฝ่ายภาพนิ่งรบกวนเชิญที่หน้าเวทีด้วยค่ะ
cuddles in the kitchen, yeah, to get things off the ground, and it was up
เคล็ดลับในการที่ให้พี่ๆเราเซ็นให้เร็วคือน้องเตรียมชื่อน้องมานะคะ
on a day like
เตรียมบอกชื่อ
ฝ่ายภาพนิ่งเชิญหน้าเวทีด้วยนะคะ ฝ่ายภาพนิ่ง
and you've got face on. Now that money boom, oh, I'm in trouble again, aren't I? I thought as much, 'cause you turned over there and pulling that silent disappointment face, the one that I can't bear. Well, can't we just laugh and joke around? Remember cuddles in the kitchen, yeah, to get things off the ground, and it was up, up and away. Oh, but it's right hard to remember that on a day like today when you're all argumentative and you've got the face on, and yeah, I'm sorry I was late, but I missed the train and then the traffic was a state, and I can't be asked to carry on in this debate that reoccurs, or when you say I don't care, but of course I do, yeah, I clearly do.
ฮัลโหล น้องคนที่ตอบคำถามของพี่วิเวียนถูกนะคะ ได้รับไบโอแมปแสดงตัวด้วยเนาะ ที่จุดลงทะเบียนนะคะ น้องคนที่ตอบคำถามพี่วิเวียนได้ แล้วพี่วิเวียนจะบอกว่าจะให้ไบโอแมปนะคะ แสดงตัวด้วยนะคะ
Today when you're
ที่จุดลงทะเบียนค่ะ
argumentative and you've got the face on.